สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระสไตล์ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นคลิปเชิงวิชาการนะครับเป็นคลิปที่อยู่ในหมวดของโหราสาระนะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจาก คลิปวิธีการพยากรณ์นิสัยสิบสองราศีก็คือเป็น ยังไม่ครบนะฮะเผอิญไปรับปากว่าจะต้องทำให้ครบนะก็เลยทั้งทำนะ ก็นะครับจะแบ่งเป็นสองคลิปนะฮะคลิปแรกนี้ก็จะมีกรกฎกันนะตุลแล้วก็พิจิกนะส่วนที่เหลือก็จะเป็นคลิป ถัดไปจากนี้ นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างที่ว่าครับโครงสร้าง นะหลักๆไม่มีอะไรครับนะเวลาเราจะพิจารณา เราพิจารณานะครับสำหรับท่านที่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์นะอยากจะเรียนรู้วิธีการอ่านนะการอ่านลัคนาราศีต่างๆว่าเขามีวิธีการนะครับทายนิสัยกันยังไงนะก็เอาหลักการนี้ครับไปใช้หลักการที่ว่านี้ต้องรู้โครงสร้างนะ สี่ข้อนี้ก่อนครับก็คือต้องรู้ว่าดาวเกษตรนะนะก็คือดาวนี่แหละความหมายดาวมีอะไรบ้างนะครับนะรู้จักความหมายดาวรู้จักว่าธาตุนะแต่ละธาตุเป็นยังไงแล้วก็ภพโลกนะเพราะนั้นก็เข้าใจเรื่องของภพเนาะนะแล้วก็สัญลักษณ์ราศีก็คือปูอันนี้อาจจะไม่มีใครเขียนไว้นะครับ นะอาจจะไม่มีใครเขียนไว้แต่ในเรื่องของสัญลักษณ์ราศีเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไปใช้ในเรื่องของการพยากรณ์เรื่องของรูปร่าง ลักษณะท่าทางนะครับหรือบุคลิกบางอย่างแค่นั้นเองนะครับนะ เพราะนั้นถ้าเกิดเรารู้โครงสร้างนะครับนะสี่ข้อนี้แล้วนะรู้วิธีการและรู้ความหมายแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะออกคำพยากรณ์ของนิสัยสิบสองราศีได้นะครับก็แล้วแต่ว่าจะไปอยู่ที่ลัคนาจะไปอยู่ที่ราศีใด นะครับตอนนี้ลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับราศีกรกฎเนี่ยมีดาวเกษตรคือดาวจันทร์นะดาวจันทร์เป็นดาวเกษตรนะธาตุดาวนะครับก็คือธาตุน้ำนะราศีกรกฎภพโลกคือพันธุนะครับสัญลักษณ์ราศีก็คือปูนะกรกฎเพราะฉะนั้นเราก็เอาความหมายของสี่อย่างนะครับมารวมกันนะอย่าเอามาอย่าเอามายำรวมกันนะเอามาเรียงต่อๆกันนะครับหลักการคือมาเรียงต่อๆกันก็ได้แก่อะไรครับดาวจันทร์เนาะดาวจันทร์ก็ได้แก่ ความหมายคือความสุภาพอ่อนโยนเอื้อเฟื้อนะครับนะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีจินตนาการสูงเป็นคนใจดีนะครับนะส่วนธาตุน้ำก็เป็นอะไรครับธาตุน้ำเป็นเรื่องของภาวะอารมณ์เนาะเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของความใจเย็นนะเป็นเรื่องของความนิ่งสงบนะ มีลักษณะของความลึกซึ้งนะเป็นคนที่มีความลึกซึ้งนะครับลุ่มลึกนะนะเข้าใจเข้าใจจิตใจของผู้อื่นได้ดีเข้าใจภาวะจิตใจภาวะอารมณ์ของผู้อื่นได้ดีนะครับมีเจตนาการสูงเหมือนกันแล้วก็ปรับตัวได้ดีเพราะเป็นธาตุน้ำนะครับใจเย็นนะ ส่วนพันธุนะครับพันธุก็หมายถึงอะไรครับก็หมายถึงรักครอบครัวนะมีความเป็นแม่สูงนะครับอ่าโดยเฉพาะนะกรกฎที่เป็นผู้หญิงนะชาวราศีกรกฎที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะมีความเป็นเป็นแม่สูงมากนะครับก็คือจะออกแนวอะไรครับปกป้องคุ้มครองดูแลห่วงใยเอาใจใส่นะครับคนในครอบครัวนะครับรักครอบครัวรักถิ่นฐานครับนะรักครอบครัวรักถิ่นฐานบ้านเกิดนะชอบปกป้องดูแลนะครับคนในบ้านนะครับนะ take care เอาใจใส่ประมาณนี้นะ ส่วนสัญลักษณ์ปูนะปูเนี่ยสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยจะจะแสดงออกในเรื่องของรูปร่างครับนะเพราะนั้นเราจะบอกว่าคนลัคนาราศีกรกฎส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนอะไรไหมครับ ตัวอาจจะลักษณะตัวแบนๆนะลำตัวแบนนะแขนขายาวนะครับตาโปนนะนะตาโปนแต่ออกแนวออกจะเล็กนิดนึงนะครับแต่เล็กไหล่กว้างกว่าปกตินะครับผิวซีดนะนะผิวซีดแล้วก็บางบางตำราก็บอกว่าเดินใส่ๆเดินเอียงๆนะนะบอกเป็นปูไงนึกถึงปูนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเอาความหมายทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วเราก็จะได้ความหมายว่า ชาวราศีกรกฎก็คือคนที่ เป็นคนทำไมลักษณะนิสัยเป็นคนสุภาพอ่อนโยนนะครับเป็นคนสุภาพอ่อนโยนเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับเป็นคนที่มีจินตนาการสูงมีความคิดสร้างสรรค์ปรับตัวได้ดีนะครับเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดีด้วยนะ แล้วก็เป็นคนรักครอบครัวนะเป็นคนรักครอบครัวมีความเป็นแม่สูงนะครับเป็นคนรักถิ่นฐานบ้านเกิดชอบอยู่บ้านมากกว่าชอบออกไปข้างนอกนะแล้วก็มีลักษณะนิสัยแบบชอบดูแลนะปกป้องดูแลเรานึกถึงปูถึงแม่ปูเนาะนะครับอันนี้ก็คือลักษณะพฤติกรรมนะพฤติกรรมของชาวราศีลักษณะนิสัยของชาวราศี กรกฎนะครับอ่ะต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาต้องรีบครับ ผมอยากให้คลิปมันยืดไป อ่ะ กรกฎแล้วก็ต่อไปสิ่งผมพูดไปแล้วเนาะคราวนี้ก็กัน ลัคนาราศีกันดาวเกษตรนี่คือดาวพุธนะครับธาตุดิน นะภพโลกคืออลินะฮะอลิสัญลักษณ์ราศีคือหญิงสาวนะแน่นอนครับเหมือนเดิมเอาสี่อย่างนี้มารวมกันเนาะนะครับ ก็คือ ดาวพุธดาวพุธหมายถึงอะไรครับเลขสี่ดาวพุธดาวพุธก็คือคนที่เอ่อเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะครับช่างพูดช่างวางแผนช่างคิดนะครับนะปรับตัวได้ดีนะไม่ค่อยยึดติดกับอะไรครับไม่ค่อยยึดติดกับอะไรสักเท่าไหร่นะถ้ามองในแง่ไม่ไม่ดีก็จะบอกว่าเป็นคนโลเลไม่แน่นอนเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวดวงเล็กและเดินเร็วอ่าวงโคจรค่อนข้างจะเดินเร็วนิดหนึ่งนะครับอ่า ธาตุดินนะธาตุดินก็คืออะไรครับหนักแน่นเนาะขัดแย้งเลยเนาะหนักแน่นมั่นคงเอาจริงเอาจังนะความจำดีชอบสะสมนะครับชอบอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะแล้วก็มีระเบียบแบบแผนมีขั้นมีตอนมีหลักการอันนั้นคือพวกธาตุดินนะครับส่วนอรินะอริก็หมายถึงอะไรครับอุปสรรคปัญหานะโรคภัยนะศัตรูอาสาบริการช่วยเหลือวิเคราะห์วิจารณ์ นะดูแล้วเหมือนจะไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวเอามารวมกันเพราะนั้นเวลาเราพูดจาอะไรออกแนวทำไมครับสร้างศัตรูเป็นพวกอะไรครับชอบวิจารณ์ เนาะชอบวิจารณ์ชอบวิเคราะห์นะนะครับแล้วก็เวลาดาวพุธหมายถึงความคิดอริหมายถึงอะไร ปัญหาอุปสรรคถูกไหมครับก็เป็นไงครับพวกนักคิดนักแก้ปัญหา นะเป็นนักคิดนักแก้ปัญหาก็ได้นักวิเคราะห์ก็ได้เห็นไหมฮะนะส่วนหญิงสาวนะครับหญิงสาวก็นะครับสัญลักษณ์ราศีเพราะนั้นเนี่ยคนราศีกันก็มักจะเป็นคนอะไรครับตัวเล็ก ที่พบเจอก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับชาวราศีกันมักจะเป็นคนตัวเล็กนะครับมีความเป็นผู้หญิงสูงละ นะครับตัวเล็กแต่บางครั้งก็ออกออกเธออายุมากขึ้นก็ได้ธรรมดาครับก็อาจจะอวบขึ้นมาอีกนิดนึงอ่าโดยประมาณนะผิวขาวนะครับโดยปกตินั่นคือลักษณะของราศีกันแต่พอมาเรารวมกันเอามาเรียงกันนะครับจับเป็นประเด็นที่สำคัญก็จะได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดนะฉลาดมีสติปัญญาดีนะครับไหวพริบปฏิภาณดีนะชอบคิดชอบวิเคราะห์นะชอบคิดชอบวิเคราะห์ชอบวิจารณ์ชอบการแก้ปัญหานะครับชอบงานเกี่ยวกับทางด้านงานบริการงานอาสาเออนะครับก็คือเวลาใครมีอะไรเนี่ยมักจะนะมักจะให้การช่วยเหลือมักชอบช่วยเหลือมากกว่าเออมักชอบให้การช่วยเหลือคนนู้นคนนี้นะครับเป็นลักษณะนั้นและออกแนวเป็นคนทำไมครับมีระเบียบนะเป็นคนเจ้าระเบียบมีระเบียบแบบแผนนะในการใช้ชีวิตนะครับเป็นคนที่ทำอะไรมักจะจริงจัง มักจะจริงจังเอาจริงเอาจังกับสิ่งนั้นๆนะครับอาจจะมีการชอบสะสมอยู่บ้างนะครับความจำดีนะแล้วก็มองอะไรอย่างเป็นรูปธรรมไม่ชอบมองอะไรที่แบบผิวเผิน นะอันนี้คือลักษณะของชาว ราศีกัน นะครับชาวราศีกัน ต่อไป นะครับ ผมพูดเร็วนะครับคุณก็ใช้วิธีการ <laughs> ฟังหลายครั้งหน่อยละกัน นะ ราศีตุล นะครับลัคนาอยู่ที่ราศีตุล นะดาวเกษตรคือดาวศุกร์ธาตุดาวคือธาตุลมนะภพโลกคือปัตตนินะฮะ สัญลักษณ์ราศีคืออะไรครับคันช่างหรือตาช่างเนี่ยแหละนะก็เขียนคันช่างแล้วกัน นะ คันช่าง นะอ่ะ เหมือนเดิมนะครับวิธีการคิดของเรานะเอาดาวเนาะนะ ดาวศุกร์คืออะไรครับดาวศุกร์คือดาวที่บ่งบอกถึงความสุขนั่นแหละครับดาวศุกร์หมายถึงการเงินความรักนะหลักๆของเขานะนะครับแล้วก็หมายถึงคนที่ถ้าเป็นลักษณะนิสัยก็เป็นพวกอารมณ์ดีครับอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสรักสวยรักงามชอบศิลปะนะชอบสิ่งบันเทิงเริงใจนะนะเป็นพวกสุขนิยมประมาณนั้นแหละนะพวกดาวศุกร์นะครับแล้วก็ธาตุคือธาตุลมนะธาตุลมเป็นไงครับธาตุลมคือเฉลียวฉลาดนะครับอ่าคนนี้เฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีใช้คำว่าไหวพริบดีเลยนะ คล่องแคล่วว่องไวครับ คิดไวทำไวทำอะไรแบบว่องไวมากนะรวดเร็วนะครับนะชอบการเรียนรู้อ่าชอบการเรียนรู้อยากรู้อยากเห็นไปหมดทุกอย่างครับนะแล้วก็ รักนะรักความเป็นอิสระชอบความเป็นอิสระนะชอบการเดินทางไม่ชอบอยู่กับที่นะแล้วก็ ไม่ชอบคนทำงานช้า เพราะนั้นถ้าเกิดใครที่คิดจะไป อะไรนะ จีบนะ จีบสาวธาตุลมนะไปทำงานช้าๆนะเสร็จเลยนะเขาไม่ชอบ แต่ <laughs> เขาชอบอะไรที่มันไวๆตัดสินใจไวๆนะมั่นคงมั่นคงนะครับ นะรวดเร็วอ่ะเนาะนะครับแล้วก็ธาตุลมยังหมายถึงทักษะทางด้านการสื่อสารนะพวกนี้จะมีทักษะทางด้านการสื่อสารที่ดีนะครับพูดจาดีคิดดีนะครับแล้วก็ ชอบทำอะไรใหม่ๆนะชอบพลิกแพลงชอบประยุกต์ อันนี้คือลักษณะของธาตุลม นะฮะส่วนปัตตนิอ่าภพปัตตนิเป็นภพปัตตนิของดวงโลกนะครับโลกในลัคนาจะอยู่ที่ราศีเมษนะภพปัตตนินะก็คืออะไรครับปัตตนิก็คือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาความร่วมมือ อ่าคนภายนอกนะครับนะเพราะฉะนั้นในเมื่อมาแปลเป็นความหมายลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยนะมันหมายถึงเรื่องของสัญญาด้วยนะข้อตกลงข้อสัญญาอะไรต่างๆด้วยนะหมายถึงคู่ครองหมายถึงความรักก็ได้นะครับหมายถึงคู่ความยังได้เลยนะนะปัตตนินะครับของภพโลกเดี๋ยวเราค่อยมารวมกันนะครับนะคันชั่งเรานึกถึงคันชั่งเลยครับคันชั่งมันคืออะไร balance เนาะ คันชั่งนี่คือความ balance นะเพราะนั้นเนี่ยเรามองก็คือว่ามันเป็นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของการสร้างสมดุล นะเรื่องของการสร้างสมดุลนะครับนะมันอาจจะเป็นมันเลยกลายเป็นตัวแทนของเรื่องของอะไรครับเรื่องของศาลการพิพากษาความยุติธรรมนะนะก็คือการสร้างสมดุลนั่นเองคือการเกณฑ์การยอมรับได้นะยอมรับได้นะมีโจทย์โจทย์กับจำเลยนะแต่พอพิพากษาแล้วทั้งโจทย์และจำเลยต้องอะไรครับ ต้องรู้สึกว่ามันเป็นธรรมนะสมดุลนั่นแหละครับก็คือการสมดุล balance นั่นแหละนะครับ นะก็คันชั่งก็หมายถึงการประนีประนอมนะรอมชอมการตัดสินใจนะครับการตัดสินใจที่ถูกต้องการสร้างสมดุลและการปรับปรุง เนาะ และความเที่ยงตรงยุติธรรมนะอันนี้คือเรื่องของคันชั่ง นะครับนะเพราะฉะนั้นพอเราเอามารวมกัน พอเราเอามารวมกันก็กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นว่าชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่ทำไมครับนิสัยใจคอเป็นคนร่าเริงแจ่มใส อารมณ์ดีรักศิลปะชอบงานบันเทิงเริงใจนะครับนะนะชอบการประนีประนอมไม่ชอบความขัดแย้งและมักจะชอบไกล่เกลี่ยประสานประโยชน์อืมเนี่ยพวกราศีตุลเป็นลักษณะนั้นครับแล้วก็มักนะครับมัก นึกถึงคนอื่นนะมักถึงคนรอบข้างก่อน นะก่อนตัวเองนะนะให้ความสำคัญนะให้ความสำคัญกับคนรอบข้างกับคู่ครองนะกับคนอื่นนะมากกว่าตัวเองนะครับโดยธรรมชาตินะ นะแล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะยุติธรรมครับตรงไปตรงมาชัดเจนนะ นะครับคำไหนคำนั้นประมาณนี้เลยนะอันนี้คือลักษณะของชาวราศีตุลแต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างทำไมครับฉลาดเฉลียวอ่าลืมธาตุลมไปเลยนะฉลาดเฉลียวคล่องแคล่วว่องไวตัดสินใจไวนะครับเป็นคนที่รักอิสระนะนะครับชอบการประยุกต์ชอบการพลิกแพลงไม่ชอบอะไรอยู่นิ่งๆเฉยๆนะครับชอบอะไรที่เอ่อมันอะไรครับ มันคล่องตัวอ่ามันคล่องตัวอะไรที่มีการยึดติดยึดเหนี่ยวมากเกินไปไม่ชอบมาแล้วก็ไม่ชอบการสะสมด้วยชอบการเรียนรู้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยากรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่มีความทันสมัยนะครับนะนี่คือลักษณะของชาวราศีตุลนะลักษณะของชาวราศีตุล ส่วนชาวราศีพิจิกนะ ชาวราศีพิจิก โอ้ย เลยไปแล้ว ชาวราศีพิจิก นะครับลัคนาอยู่ตรงนี้เนาะ ดาวเกษตรคืออังคารนะครับธาตุคือธาตุราศีเป็นธาตุน้ำนะครับภพโลกเนี่ยเป็นมรณะ น่ากลัวเนาะมรณะนะครับสัญลักษณ์ราศีนะครับสัญลักษณ์ราศีคือแมงป่อง นะแมงป่อง นะครับ แมงป่อง อ่ะ คืออะไรนะครับเราก็ว่าไปครับตามสภาพเหมือนเดิมนะวิธีการนะก็คือดาวอังคารทำไมครับดาวอังคาร concept ก็คือกล้าแข็งขยันเนาะกล้าแข็งขยันเป็นดาวที่มีพลังสูงนะครับไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่หรอกครับดาวอังคารน่ะนะชอบที่จะลุกไปข้างหน้ามากกว่าทำอะไรก็มักเป็นลักษณะเชิงลุกมากกว่าเชิงรับนะครับเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะครับกระตือรือร้นเอาจริงเอาจังทุ่มเทไม่ย่อท้อนะกล้าคิดกล้าทำกล้าเถียงกล้าขัดแย้งกล้าต่อสู้กล้าดิ้นแล้วก็เป็นคนลักษณะทำไมครับต้องต่อสู้ดิ้นรนอยู่ตลอดนะครับไม่ชอบอยู่กับที่นะแล้วก็แข็งอ่าแข็งเป็นคนที่มีความแข็งขันนะครับมีความกล้าแข็งยึดมั่นในแนวทางของตัวเอง นะครับ นะส่วนธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำก็อย่างดาวจันทร์เลยครับนะเมื่อกี้นี้นะก็คืออะไรครับ ธาตุน้ำก็เป็นแนวพวกอารมณ์นะอารมณ์นะใจเย็นสุภาพนะนิ่งสงบนะมีความลึกซึ้งนะเข้าใจ รับแล้วก็รับรู้ความรู้สึกความนึกคิดของคนอื่นได้ดีเข้าใจความอารมณ์ของคนอื่นได้ดีมีจินตนาการนะครับปรับตัวได้ดีเพราะเป็นน้ำนะน้ำไปอยู่ที่ไหนก็ปรับตัวเข้ากับสภาวะของภาชนะได้ตลอดนะครับนะส่วนภพโลกนะฮะภพโลกเนี่ยเป็นภพมรณะถ้าเป็นภพมรณะเนี่ยเราเอามุมดีมาทายนะครับเราไม่ทายเรื่องตรงเรื่องตาย <laughs> เรามุมดีมาทายนะครับเอาความหมายดีๆของมรณะมาทายก็คือนะเก็บความลับเก่งนะไม่ชอบเปิดเผยอะไรให้ใครรู้นะครับเนี่ยพูดง่ายๆว่า ชาวราศีพิจิกเนี่ย จะมีทุกคนนะคนรอบข้างจะรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเดาทางยาก อ่านใจยากนะครับอ่านใจยาก เดาใจยากนะครับนะนะเพราะว่าอะไรครับเพราะเขาค่อนข้างจะปกปิดตัวเองพอสมควรนะครับแล้วก็มีความคิดทำนองออก ลักษณะแบบนอกกรอบนะมีความคิดแบบนอกกรอบเป็นความคิดแบบมุมกลับมุมกลับด้านนะครับอย่างนั้นก็ได้นะพวกมรณะเนาะนะแล้วก็ชอบเรื่องลึกลับเรื่องลี้ลับศาสตร์ลี้ลับหรือว่าอาจจะเป็นแนวปฏิบัติธรรมนะสันโดษตัดขาดทางโลกเลยกลุ่มนี้ก็ได้นะครับนะแล้วก็เกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยพวกชาวราศีพิจิกมักจะอยู่ต่างแดนถิ่นไกลนะครับไม่ได้อยู่ถิ่นเกิดนะโดยธรรมชาตินะครับเพราะว่าอยู่ในภพมรณะของดวงโลกเนาะ ส่วนแมงป่องนะแมงป่องก็คืออะไรครับลักษณะแมงป่องเรานึกเลยครับ จะหลบซ่อนตัวอยู่ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครเท่าไหร่นะครับนะก็คือทำนองว่าไม่ค่อยยุ่งกับใครนะและไม่ชอบให้ใครไปยุ่งแต่ถ้าเกิดใครไปไปยุ่งกับชาวราศีพิจิกทำนองเอ่อ คุกคามนะฮะ ทำนองคุกคามอันนี้เดี๋ยวเหนื่อยเลยนะเพราะว่าแมงป่องนี่ชูหางเลยนะครับเป็นแมลงมีพิษเป็นแมงมีพิษนะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะถ้าเกิดใครทำให้ชาวราศีพิจิกโกรธนี่เหนื่อยเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับเพราะนั้นเวลาเราทายเราทายราศีพิจิกนะครับมันรวมๆแล้วก็คือเป็นคนอะไรครับเป็นคนที่ ขยันขันแข็งนะครับเอาจริงเอาจังนะไม่ค่อยยอมแพ้อะไรนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ดีปรับตัวได้ดีนะครับเป็นคนใจเย็นนะใจเย็นขึ้นนะอังคารลัคนาอังคารในราศี ธาตุน้ำกับธาตุไฟไม่เหมือนกันนะครับในราศีธาตุน้ำก็จะเย็นลงนะครับนะเพราะลักษณะอังคารของในราศีพิจิกจะเย็นนะก็คือว่าก็ใจเย็นมากขึ้นนะครับเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะนะครับเข้าใจรับรู้ความรู้สึกคนอื่นคนอื่นมากขึ้นนะประมาณนั้น นะแล้วก็เป็นคนที่ทำไมครับเวลาทำอะไรมักคิดอะไรนอกกรอบคิดอะไรในมุมกลับนะแล้วก็เป็นคนที่ ออชอบคิดชอบวิเคราะห์ทำอะไรที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะครับมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงแล้วก็ ปกป้องตัวเองสูงด้วยเช่นกันนะใครที่เข้าไปในลักษณะของคุกคามหรือเข้าไปแหย่ให้โกรธเนี่ยนะเตรียมตัวเลยครับนะจะเจอชาวราศีพิจิกเนี่ยตอบโต้แบบ หนักหน่วงและรุนแรงพอสมควรเลยแหละนะพอสมควรเลยแหละนะถ้าคุณไปสะกิดเขานะนะถ้าเขาไม่ผิดด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะนะครับ นะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะทำตัวลึกลับนิดนึงครับทำตัวลึกลับไม่ค่อยยุ่งกับใครไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกให้ใครรับรู้นะครับอันนี้คือลักษณะ โดยภาพรวมของชาวราศีพิจิกก็ว่ากันตาม เน้นเรื่องของการใช้ความหมายสี่ข้อนี้มากกว่านะครับเพราะนั้นความหมายก็กลับไปกลับมาก็พิจารณาเอานะครับเราจะเอาดาวเกษตรขึ้นก่อนก็ได้ธาตุขึ้นก่อนก็ได้นะครับหรือจะภพโลกขึ้นก่อนก็ได้แต่โดยปกติแล้วจะสัญลักษณ์จะไม่ใช่ นะครับจะไม่เอาสัญลักษณ์ขึ้นก่อนเพราะว่ามัน มันอ่านแล้วมันอาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับนะ wording มันจะอะไรนะคำพยากรณ์มันจะไม่สละสลวยเท่าที่ควรครับ ก็จบนะ คลิปแรกนะสำหรับเรื่องของการพยากรณ์วิธีการพยากรณ์นิสัยของสิบสองราศีมาในคลิปแรกและคลิปที่สองนะครับนะเดี๋ยวต่อไปจะมีคลิปที่สามตามมานะครับผมดังนั้นเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ